ฮ่าฮ่าฮ่าในซึ่งก็กลับมาเสียงอันคุ้นเคยสักทีนะฮะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันซะก่อนนะครับหลังจากที่รอกันมานานก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zeldom นะจ๊ะ ก็ วันนี้ มามีโอกาสชวนเพื่อนในกิลด์มาทำ Guide นะครับทำ Guide Lavasat นะครับทำ Guide Lavasat เนื่องจากว่า มีข่าวแว่วๆมาเป็นเสียงกระซิบมานะครับ ว่าจะอัปเดต นะครับ จะอัปเดตแล้วนะครับน่าจะเดือนหน้านะครับ เพราะฉะนั้นยังไงเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์กันได้เลย แต่ว่าเราก็ต้องมีการศึกษาเตรียมตัวไว้ก่อนใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า Lavasat จะ ทำจะมีวิธีฆ่ายังไง นะครับ เราพร้อมแล้วมาลุยกันเลย <coughs> Lavasat นะครับจะมีทั้งหมด 2 phase นะครับ เดี๋ยวลดเสียงนิดนึงนะฮะ มีทั้งหมด 2 phase นะครับ phase แรกคือเรามาถึงเราจะเริ่มมาที่ลานกว้างนะครับ มาที่ลานกว้างตอนแรก มันจะมีทั้งหมด 4 เสานะครับ พอเราเริ่มเกมมาปุ๊บเนี่ย เข้าไปสู้กับ Lavasat ปุ๊บ มันจะมีทั้งหมด 4 เสานะครับ วิธีการสู้กับ Lavasat ก็คือเราจะต้องทำลายเสาก่อนนะครับ ในครั้งแรกเนี่ย พอเราวิ่งเข้าไปหาบอสปุ๊บเนี่ย เราจะไม่สามารถ ตีบอสได้ บอสเลือดไม่ลดไว้ง่ายตราบใดที่ยังมีเสา4เสานี้อยู่ นะครับ อย่างแรกที่สุดเลยนะครับ ที่คุณต้องทำตอนสู้กับ Lavasat ก็คือ เข้าไปทำลายเสาให้ครบ4เสา พอเสาแตกเสาหัก1ต้นปุ๊บ บอสจะลงไป stun นะครับ วิธีฆ่าก็คือผมแนะนำว่าให้มีสักคนหรือ2คนเป็นคนล่อนะครับ เป็นคนล่อก่อนแล้วก็ให้คนที่เหลือไปตีเสานะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็ส่วน phase ที่2ก็คือพอเราทำลายเสาครบ4เสาปุ๊บให้เราวิ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะ เริ่มสู้กับบอสอีกนะครับ เป็น phase ที่2นะครับ ถึงตรงนั้นบอสจะเลือดลดนะครับ
ขอให้
ใครจะแอสซิสต์หมอย
เดี๋ยววิน ล่อบอสให้ก็ได้นะ
เดี๋ยว
อ้าวพี่วิน
ฮะเดี๋ยวอะไรสัตว์
นึกว่าจะอธิบาย
อ๋อเมื่อกี้พี่ปิดไมค์อยู่ไงแล้วพี่ก็อธิบายไปด้วย
งั้นพี่ไอ้นี่ก็ได้พี่วินไปไอ้นี่ก็ได้พี่อะไรนะให้ซันไปรอได้พี่วินก็ไปตีได้ไป
เดี๋ยว
โอเคโอเค มาล่อสิ
ปกติ
ตามถ่ายบอลให้หน่อยดิ
มันก็ตัว ปกติมันก็ตัวรอดอยู่แล้ว
ฮะ
พี่นะ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่จะอธิบายไปด้วยแล้วกัน ก็ทำลายเสา
ตัวใหม่เข้าแล้วนะ
ไปนะฮะพอทำลายเสาเสร็จหนึ่งต้นปุ๊บบอสจะ
ตัวใหม่ไหน
stun
L นะ L นะ
ใช่
บอสจะลงไป stun แล้วก็ทำลายเสาต่อที่2
เฮได้ไหม
ได้นี่อ๋อไม่ได้นี่หว่าได้ปะ
ได้พี่
ได้แต่เลือดมันไม่ลดแต่มันยืดเวลา stun ให้ไง
ทำให้เราได้ตี
แต่ว่าพอกดเสร็จมันจะพ่นไฟมาทางคนตีนะ
ตอนนี้คือไม่ต้องไปเสียเวลาตีบอสนะ เพราะว่าบอสมันอมตะ เราเพ่นอย่างเดียว จังหวะนี้ทำลายเสาเน้นทำลายเสาอย่างเดียว
บอลเต็มเลย
เดี๋ยวเคลียร์ให้
จุดที่ยากของ Lavasat ไม่ใช่ทำลายเสาหรอก
การ Hook
หนังชีวิตจะเริ่มจากการทำลายเสาเสร็จแล้วนะฮะ หลังจากทำลายเสาเสร็จแล้วเนี่ยหนังชีวิตจะเริ่มขึ้น
ก็ต้องมาดูกันว่ารอบนี้จะ10 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง
40 นาทีหรือเปล่า
นั่นน่ะสินะพี่
การฆ่าไม่ใช่
เสียว fail มากเลยเนี่ย กลัว fail มาก
ไม่ fail หรอกมีเวล่าอยู่ break off เกาะ เรียบร้อย พอทำลายเสาเสร็จปุ๊บ ประตูจะเปิดให้วิ่งไปอีกห้องหนึ่ง
ไปเพไดเล่นกัน
สิ่งที่สำคัญคือบอส Lavasat มันจะมี <coughs> pattern อยู่ pattern หนึ่งก็คือมันจะวิ่งไปอย่าแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเริ่ม no <laughs> ช่างมัน <coughs> คือมันจะมี pattern คือเราต้องทำลายเกาะ เราต้องทำลายเกาะของ Lavasat ก่อน เพราะว่า Lavasat มันจะมีจุดให้ break off ทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 5 จุด ขาหน้า 2 ข้าง ขาหลัง 2 ข้าง หาง แล้วก็เกาะข้างบน ใช่ป่ะ2 4 5 6 6 จุดนะฮะปึ๊บ เริ่มมาให้เรารีบ hook เขามันนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าไม่หยุดไม่ให้มันทำการ regenerate เกาะ เวลามันวิ่งลงไปในลาวา สังเกตได้ว่ามันจะมีลาวาอยู่ 4 จุดนะครับ ตอนที่เกาะที่ยังไม่แตกเนี่ย บอสจะทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยนะครับจุดที่มีลาวานะครับ จะอยู่ทั้งหมด 4 มุมของ map 1 2 3 แล้วก็ 4 นะ มันจะวิ่งไปเติมเกาะในลาวาตัวเองทุกๆประมาณ 1 นาที 20 วิ จับเวลากันเอง ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วก็พยายาม break off เกาะไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ยากมันจะยากก็คือตอนที่เราต้อง hook เขาให้โดน ส่วน chain hook ที่ได้มาจะได้มาอัตโนมัติอยู่แล้ว
ได้เลย
ในเซิร์ฟไทยก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าหัวร้อน gaming นะฮะ
แน่นอนอ่ะมีขอเป็นงานตัวนี้ต้องเป็นงานกับคาเคนนะครับ ถ้าคิดว่าคาเคนยากแล้วผมว่า ตัวนี้มันต้องเป็นงานเยอะกว่าคาเคนเยอะ
ความกรูดยากกว่า
ว่า
เออมีอ๋อเมื่อกี้ใช้ rune blade ใช่ป่ะใช้ rune blade จับเวลาใช่ป่ะ
ใช่หน้าแมวเนี่ยแหละพี่
ก่อนหลังแตกแล้ว
เออ pattern ของการวิ่งไป การวิ่งไปเติมเกราะในลาวามันจะวิ่งสวนทางมันจะวิ่งเป็นมุมทะแยงเสมอ แล้วที่สำคัญเวลา
อ้าว
hook ต้อง hook ทางเดียวกันนะครับถ้า hook ผิดทางเมื่อไหร่
เอ้าต้องวกไปทางซ้าย
ผิดทางอย่างนี้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
อยู่ได้อยู่ได้เลยพี่วินจะทดสอบว่า
ใคร hook ผิดทางวะอย่า hook ผิดทางเด้
เฟลเป็นยังไง
ต้องไปอันนี้นะพี่เนาะล่างซ้ายเนาะ
ใช่
ตามทิศ คือต้องหันให้มันไปชนกับกำแพงอะอย่างเดียวอะ
คือวิธีการ hook อ่ะเราจะต้องอยู่ตรงกลางเราจะอยู่ตรงกลาง map ให้คิดว่า เส้นทะแยงอ่ะเป็นเส้นเขาเรียกว่าอะไรนะเส้นทางบอสมันจะวิ่งเป็นกากบาทอ่ะ
อ่าฮะ
ถ้าอยู่ซ้ายล่างมันจะวิ่งไปขวาบน แล้วเราต้อง
อ่ะ
hook ให้มันเข้ามาอยู่ตรงกลางองศามันอ่ะ
ถ้าเกิดเขาสังเกตว่าต้องยืนตรงไหนอะผมว่าให้เขายืนไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงทางขึ้นอะไอ้ทางที่มากันใช่
ใช่ใช่ใช่ตรงทางขึ้นกับทางขึ้นทางลงที่เราเข้ามาเมื่อกี้
ใช่แล้วก็ทางฝั่งตรงข้ามอีกทางหนึ่ง
ภาษานี้
พูดง่ายๆคือก่อนที่เราจะ hook อ่ะ
ไม่ใช่ว่าอะไรสิ
เราควรจะต้องอยู่ตรงกลางเสมออ่ะถ้าไม่งั้นมันจะ
ก็แซวเล่น
hook แล้วมันจะผิดด้าน <coughs>
ไปแซวเล่น
ทนจังเลยลูก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแนะนำว่าหาคอร์สกันหรือหาเวล่ามาสักคนหนึ่งเอาไว้ดึง
10 วิ
break off หลัง
พี่
เพราะว่าจุดที่ break off ยากที่สุดคืออยู่บนหลังมัน
ก่อนแล้วกัน 10 วินะ
กี่นาทีแล้วนะ
กูดาวขึ้นแล้วพี่
ได้แล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
มันน่าจะวิ่งไปซ้ายบนนะอยู่ตรงเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ มาอ๋อยัง
อุ้ยเสียวลูกไฟมากเลย
ปึ๊บวิ่งไปน่าจะวิ่งขวาล่างว่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ
เฮ้ย้เอ้ยจะวิ่งแล้ว
ย ฮุกละติดแล้วติดแล้ว
โอเค
ฮึด
เออ
เกาะดี
ถ้าในกรณีที่ หยุดฮุกไม่ติดนะครับเกาะมันจะ
อ่าชุ่มฉ่ำ
regenerate ขึ้นมาใหม่แล้วก็เราก็จะยิงไม่เข้าเหมือนเดิมจากยิงนัดละ200หรือยิงนัดละ60นะฮะ
อย่างแบบนี้เป็นต้น
เราก็ต้องมานั่ง break off กันใหม่
พี่วินสาธิตให้ดูนะว่าถ้าเฟล
นี่คือ
เมื่อกี้มันฮุกติดไม่ใช่เหรอพี่ทำไมมันเฟลล่ะ
เป็นไง
มัน hook ติดแต่ว่าเรา
เอ๊ะ
hook ผิดด้าน
ด้านใช่
มันดูยากอะถ้าสมมติมันอยู่ข้างล่างสุดกับข้างบนสุดอะมันจะเล็งง่าย เมื่อกี้ลืมจับเวลาอีกอะ
เออผมก็ลืมอ่ะพี่
แล้วก็จุดไฟ
ใจความรู้สึก
แต่น่า
ก็ที่
เอาแล้วกันประมาณ 1 นาที20
จะประมาณอีกนาทีนิด
วิอะ Rune
น่ากลัว
Blade cooldown เสร็จพอดีรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้วิ่งเก็บหน้าแมวไว้ <coughs> แนะนำว่าให้
โอ้สวยงาม
โอ้เยี่ยม รอให้เวล่าช่วย break off เยี่ยมมาก
อ๋อพอ พอขาแตก
เนี่ยถ้าสมมติว่ามันอยู่ซ้ายล่างของ map อะแสดงว่านี่ไง Hook ติดแล้วติดแล้วเยี่ยม
โอ้ย โอเคเอ้า
ได้ดูได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เยี่ยม break off หางก่อน
อ๋อแสดงว่าเราต้องกดอันนี้บ่อยๆเพราะมันพยายามจะหันหน้าไปทางนี้ตลอด
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าพอมันหันหน้าแล้วเรากดหยุดไม่ใช่อย่างนั้นไง เออมันจะพยายามพุ่งไปหาอันนี้ตลอดเลย
<coughs>
ถ้ากดแต่หลังย้
อืมต้องกดย้ำ
ต้อง วิธีถ้าอยากจะ break off หลังมันง่ายๆคือ1ให้มีคนหยุด ให้มีคนหยุดแล้วก็2คือให้ break off ทุกส่วนให้แตกซะก่อนคือขาหน้าสองข้างขาหลังสองข้างแล้วก็หาง พอแตกหมดปุ๊บให้เวล่าใช้โซ่ดึงมันจะดึงอันบนสุด โอ้โหโดนเหยียบตื้มมาเต็มๆ
อุ้ยทำไมซนจัง
อีก30 วิ
ำว่ายฟิวเลย
วาย
กำลังลุยอยู่
หลังจากที่ พอเรา break off แล้วเห็นไหมจากยิงนัดละ60กลายเป็นยิงนัดละ300 damage ช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ให้อยู่มุมในไว้อ่ะ น่าจะใกล้แล้วอีก10วิ มาอยู่ข้างในไว้ครับมาอยู่ข้างในไว้รอ hook มันจะวิ่งไปซ้ายบน
ตายแล้ว
วิ่งไปซ้ายบนแน่นอน รอก่อนโอ้ยมันโดดว่ะ
อ้อย
จะตายอยู่
ได้อยู่
โดนพอดีเลย
แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
วิ่งไปซ้ายบน มาแล้ว
โอเค
Hook ติดแล้ว
ตายพอดี
มีคน hook ผิดด้านนะอย่าไป hook ฝั่งนู้นดิ
ดึงผิดดึงผิด
เอาเว
เรียบร้อย
ถ้าอยู่ผิดด้านไม่
ได้อยู่เอามาชุบ
ต้องฮุกถ้าอยู่ผิดด้านไม่ต้องฮุก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้มีคน
ไม่ได้
hook ผิดด้านด้วยนะจ๊ะ
ตาย
<laughs>
อย่างไรมันก็ตาย
ก็เกิดอาการหัวร้อน gaming กันรัวๆนะฮะ
เรียบร้อยสำหรับ Lavasat เดี๋ยวจะมีอธิบายเพิ่มเติมทีหลังแล้วกันนะเกี่ยวกับ
จงบอกให้ทุกคน
pattern
แชร์คลิปนี้ไปให้ไกลที่สุด
การวิ่ง โอเคครับผมก็สำหรับในเรื่องของการ hook Lavasat นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพจากในโปรแกรม Paint นะครับอันนี้จะเป็นแผนที่ของ Lavasat นะครับก็ จะอธิบายนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการ hook ซึ่งการ hook จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ ให้จำไว้นะครับว่าบ่อลาวานะครับจะมีทั้งหมด4 จุดด้วยกันนะครับคือจุดที่ผมจะไฮไลท์เป็นวงกลมนั่นก็คือ เห็นนะนั่นก็คือซ้ายบนนะครับ ขวาบน จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขวาล่างแล้วก็ซ้ายล่างนะครับ Lavasat จะมีทั้งหมด4บ่อนะครับผล ที่เราต้อง hook เนี่ยเพราะว่าอย่างที่ได้อธิบายไปในวิดีโอ gameplay ไปแล้วนิดนึงนะครับนั่นก็คือ Lavasat เนี่ย ยิ่งเกราะสูงมากเท่าไหร่นะครับยิ่งเกราะมันมีครบเกราะจะมีทั้งหมดอย่างที่ผมอธิบายไปก็คือมีทั้งหมด6จุดใช่ไหมมี ขาหน้า ซ้ายขาหน้า2ข้างขาหลัง2ข้าง หาง แล้วก็ส่วนหลังนะครับ มีทั้งหมด 6 จุด ซึ่งยิ่งเรา break off เยอะออกมากเท่าไหร่เนี่ย เราจะยิ่งทำ damage ให้โดน Lavasat ได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ดังนั้นการ break off เกราะตามตัวมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสู้กับ Lavasat นะครับ ในกรณีมันจะใช้ท่าวิ่งเข้าไปในบ่อลาวาทุกๆประมาณ 1 นาที 20 วินะครับ หลังจากที่ตัวมันวิ่งชนกำแพงแล้วนะครับ พอตัวมันวิ่งชนกำแพงปุ๊บ มันจะเริ่มนับเวลาประมาณ 1 นาที 20 วิถึง 1 นาที 30 วิคร่าวๆประมาณนี้นะครับ <coughs> พอหลังจากนั้นเนี่ย ตัวบอสเนี่ย พอมัน cooldown เสร็จปุ๊บเนี่ยบอสจะหันหน้านะครับไปยังทิศทางฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะครับ คือมันจะหันหน้าปุ๊บเพื่อวิ่งไปในบ่อลาวา เพื่อไป regen เกราะตัวเอง ถ้าเราปล่อยให้ Lavasat เข้าไปใน ลาวาได้เนี่ย การ break off ที่เราทำมาทั้งหมดจะถือว่าสูญหายไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะ regen เกราะใหม่ทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะ break off ไปแล้ว 5 จุด 6 จุด 4 จุด 3 จุดอะไรก็ตามนะครับ มันจะ break off มันจะหายไปหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่า Lavasat เนี่ยจะวิ่งเข้าไปที่ลาวาบ่อไหนนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ก็คือ ผมอยากแนะนำอย่างนี้ครับตรงด้านล่างนะครับ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าสีเขียวแล้วกันเนาะ สีเขียวด้านล่างอันนี้นะครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เราเข้ามานะครับ อันนี้คือเราวิ่งเข้ามามันจะมีที่ให้เราเก็บ hook แต่ว่าพอเราเข้าฉากบอสปุ๊บมันจะมี hook ให้เรา มันจะเปลี่ยน secondary weapon ให้เราเป็น hook อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็คือ ผมอยากจะ <coughs> แบ่งเส้น เอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะ เป็นแบ่งให้แบ่ง map เป็นทั้งหมด 4 ส่วน เอาสีไหนดีให้มันชัดๆอ่ะแบ่ง map เป็นทั้งหมด 4 ส่วนนะครับ เป็นคล้ายแกน x แกน y นะครับ Lavasat จะวิ่งไปฝั่งทะแยงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมันเสมอนะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นในกรณีที่บอสเป็นสีส้มแล้วกันนะ เห็นชัดไหมโอเค บอสเป็นสีส้มนะในกรณีที่บอสอยู่ซ้ายล่างนะครับ บอสอยู่ซ้ายล่างนะครับ มันจะวิ่งไปขวาบนเสมอนะครับ มันจะวิ่งทะแยงไปทางขวาบนเสมอนะครับ หาเส้นก่อนทำไมเส้นไม่ขึ้นอ๋อ มันจะวิ่งไป ทางนี้นะครับมันจะวิ่งไปขวาบนเสมอถ้ามันอยู่ซ้ายล่างมันจะวิ่งไปขวาบนนะครับ กลับกันนะครับถ้าบอสอยู่ขวาล่างนะครับ เราใช้เป็น outline ดีกว่าเนาะถ้าบอสอยู่ขวาล่าง ถ้าบอสอยู่ขวาล่างนะครับ มันจะวิ่งไปซ้ายบนนะครับวิ่งเข้าไปบ่อนี้นะครับ ซึ่ง วิธี hook นะครับ <coughs> จริงๆแล้วเราสามารถ hook ได้ทั้งสองข้าง hook ข้างไหนก็ได้ แต่ที่สำคัญคือจะต้อง hook ข้างเดียวกัน นะครับสมมุติว่า บอสอยู่ซ้ายล่างนะครับบอสอยู่ซ้ายล่างนะครับ ทิศทางที่บอสจะวิ่งไปคือ ขวาบนถูกไหมฮะจะวิ่งไปขวาบนนะครับ การ hook นะครับเราจะต้องเปลี่ยนทิศให้ Lavasat นะครับ hook เพื่อให้ Lavasat เปลี่ยนทิศมานะครับ เปลี่ยนทิศมา วิ่งไปชนกำแพงแทน นะครับ <coughs> วิธีก็คือให้เรายึดเส้นกลางไว้นะครับการแบ่ง4ส่วนก็เพื่อให้เรามองเห็นภาพชัดขึ้นนะครับมองเห็นภาพชัดขึ้นว่า บอสจะวิ่งไปส่วนไหนนะครับแต่ว่าวิธีการรอ hook ที่ดีนะครับเราจะต้องเน้นที่เส้นตรงกลางเป็นหลักเพื่ออะไรเพราะว่าทิศทางขององศาของการ hook นะครับสมมุติว่าสีดำเป็นผู้เล่นนะครับ ถ้าเรายืนตรงนี้นะครับแล้วเรา hook Lavasat hook เขา Lavasat ตรงนี้ นะครับ ทิศทางบอสจากที่มันจะวิ่งตรงไปฝั่งนู้นนะครับมันจะโดนเบนเข็ม มันจะโดนเบนเข็มมาฝั่งนี้แทนพอนึกออกไหมครับ กลับกันนะครับ ถ้าผู้เล่นอยู่ฝั่งนี้นะครับถ้าผู้เล่นอยู่ฝั่งนี้ แล้ว hook เขาข้างนี้นะครับ hook เขาข้างนี้ แทนที่มันจะ วิ่งไปฝั่งนี้นะครับมันจะวิ่งเฉขึ้นข้างบนซึ่ง องศาเนี่ยมันจะเฉียดกับบ่อลาวามากนะครับ ซึ่งมันจะเสี่ยงนะครับถามว่า hook ได้ไหม hook ได้เหมือนกันแต่ว่าเสี่ยงผมแนะนำว่าให้เรายึดเส้นพูดง่ายๆคือเวลาเราต่อสู้กับ Lavasat ให้เรายืนกลาง map เส้นกลาง map เสมอเส้นสีเหลืองกลาง map นะครับ <coughs> เน้นยืนตรงเส้นสีเหลืองกลาง map เสมอแล้วก็เน้น hook จากด้านในนะครับ ให้เน้น hook จากด้านในเป็นหลักนะฮะนั่นก็คือ ประมาณนี้ <coughs> มันหมุนได้ไหมเนี่ย เอาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแทนละกัน สามเหลี่ยม ให้เราเน้น hook จากด้านในนะครับ ในกรอบสีส้มนะฮะ ได้ไหม กรอบสี่เหลี่ยมแล้วกัน hook จากด้านใน นะครับเพื่อให้องศามันเปลี่ยน นะครับ สมมติว่าในกรณีที่ นะบอส4ฝั่ง สมมตินะ เราเป็นผู้เล่น เล่นสีดำนะฮะ การ Hook ที่ดีก็คือถ้าบอสอยู่ซ้ายบน นะครับบอสอยู่ซ้ายบนเราเน้นอยู่ด้านในนะครับนั่นก็คือเรายืนอยู่สมมุติเรายืนทับเส้นกลางอยู่ Hook ปุ๊บแทนที่มันจะวิ่งเอาไว้ทางนี้นะครับมันจะโดนเบนมาตรงกลางแทน นะครับ <coughs> กลับกันนะครับในกรณีที่สมมุติว่ามีผู้เล่น1คน Hook ได้แล้ว อยู่ฝั่งนี้นะครับ Hook ติด แล้วมีผู้เล่นอีกคนหนึ่ง อยู่ฝั่งโน้นอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้ว Hook ฝั่งนี้เหมือนกัน ผลที่ได้ก็คือแทนที่ คือนึกออกปะครับว่ามีคนหนึ่ง Hook ให้เบนมาฝั่งนี้ มีคนหนึ่ง Hook ให้เบนไปอีกฝั่งนี้ เท่ากับว่าการ Hook ทั้งสองฝั่งจะทำให้ Lavasat วิ่งเข้าไปในบ่อลาวา นะครับนั่นก็คือมันไม่เฉไปทางไหนเลย สิ่งที่สำคัญก็คือคุณควรที่จะ เน้นอยู่ตรงกลางแล้วก็ Hook ให้ติด นะครับโดยเน้นเส้นสีเหลืองตรงกลางเป็นหลัก นะครับเพื่อ Hook ให้ มันเบนเข็ม ไปตรงกลางนะครับ นึกออกไหมครับ สมมติคุณอยู่ตรงนี้นะครับ คุณ Hook ฝั่งนี้ด้านใน มันจะเบนมาฝั่งนี้ นะครับ สมมติว่าเราอยู่ <coughs> ตรงนี้นะครับ เรา Hook ฝั่งนี้ Lavasat จะเบนมาฝั่งนี้ นะครับถ้าเราไม่ Hook มันจะวิ่งตรงมาแต่ถ้าเรา Hook มันจะเบนเข้าไปตรงนี้ นะครับ หลักการคร่าวๆประมาณนี้ส่วนวิธีการ Hook นะครับให้เล็งไปที่เขามันนะครับ ให้เล็งไปที่เขามันใช้ Hook เล็งไปที่เขามันเลย นะครับผมไม่ยากมันจะเล็งยากนิดนึงก็คือพยายามเล็งให้อาจจะเล็งไปที่หน้ามันถ้าเรา Hook ติดนะครับโซ่มันจะกลายเป็นสีทอง แต่ถ้าเรา Hook ไม่ติดโซ่มันจะเป็นสีดำนั่นคือ Hook ไม่ติดนะครับ อันนี้คือวิธีการ Hook คร่าวๆซึ่ง Hook มันจะให้มาอยู่แล้ว50อันเพราะฉะนั้นก็ ไม่เป็นไร Hook คิดว่ามันยังไงมันก็ไม่หมดอยู่แล้วแหละนะครับ สิ่งที่สำคัญคือการฝึก Hook ให้ติดนะครับฝึก Hook ให้ได้นะครับในช่วงแรกผมแนะนำว่า ยังไงก็40นาทีแน่ๆเพราะว่าหลายคนจะ Hook กันไม่เป็นนะครับแต่ว่าในกรณีที่คุณเริ่ม Hook เป็นแล้วเนี่ย บอสจะสู้ได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า pattern มันก็ ดูง่ายแล้วก็หลบไม่ยากเท่าไหร่ นะครับผม ก็ประมาณนี้จ้ะสำหรับการ Hook Lavasat นะครับ <coughs> อย่าลืมแล้วกันว่าที่สำคัญคือ เน้นให้อยู่เส้นตรงกลาง นะครับ ในกรณีที่บอสอยู่ตรงสู้แถวๆกลางๆเนี่ยจะดูยากนิดนึง นะครับแต่ว่าถ้าบอสอยู่ในบริเวณ ให้แบ่ง map เป็น4ส่วนแล้วก็ดูว่าบอสอยู่มาส่วนไหนมันก็จะวิ่งไปฝั่ง ทะแยงฝั่งตรงข้ามเสมอ นะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ เราก็แค่ Hook เบนเข็มให้มันเปลี่ยนทิศเท่านั้นเองนะครับ